ผมได้ยินเรื่องเล่านี้จากปู่ของผม ท่านเล่าว่า สมัยก่อนมีการรบกันระหว่างทหารไทยและทหารเขมรอยู่บ่อยครั้ง บริเวณชายแดนที่เต็มไปด้วยป่าลึก วันหนึ่ง ทหารไทยกลุ่มหนึ่งพลัดหลงเข้าไปในป่า พวกเขาเจอหมู่บ้านร้างที่ดูน่ากลัว เฮ้ย ดูนั่นสิ มีหมู่บ้านด้วย เสียงทหารคนหนึ่งพูดขึ้น พวกเขาตัดสินใจเข้าไปหาที่พักพิง แต่บรรยากาศในหมู่บ้านมันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง ตอนกลางคืนทุกคนนอนหลับ แต่ผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนกำลังเดินอยู่รอบๆกระท่อม ผมลุกขึ้นมาดู แต่ก็ไม่เห็นใคร พอจะกลับเข้าไปนอน เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูว่า ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า ผมสะดุ้งตื่น ทุกคนบอกว่าผมคงแค่ฝันร้าย แต่ผมรู้ว่าไม่ใช่ ผมรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาตลอดเวลา วันรุ่งขึ้น พวกเราตัดสินใจออกจากหมู่บ้าน แต่ระหว่างทางทหารคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย ปู่ผมบอกว่า นั่นคือวิญญาณทหารเขมรที่ยังคงวนเวียนอยู่ รอวันแก้แค้น และคอยลากคนที่หลงเข้ามาในอาณาเขตของตนไป ผมเลยไม่กล้าเฉียดใกล้ชายแดนแถวนั้นอีกเลยจนถึงทุกวันนี้